เอาใหม่เอาใหม่
เอ้ยแล้ว เราจะไปยังไงวะ
ทางเดิมไงแผนเดิมเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทุกอย่าง
โอ้
มันไม่
เออ
ทุกคน รวมตัวกันที่เครื่องบิน
มันต้องใช้ที่ปีนเขาด้วยไง
อ่านั่นดิเอา
อ่า
เชี่ยจัดเลย
ไงดีวะ กูคิดอยู่
ก่อน ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่มี
เอาจริงเอาจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องใช้ที่ปีนเขาก็ได้นะเพราะว่ามันเออ
เออเนาะ
ไปทางนี้เลย
เออเออลองดูแต่กลับกลับ
ขวานกูไม่มีขวานว่ะ
เอ้าอย่างนี้ก็อย่าง
กลับกลับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูมีขวานกูมีขวานอยู่ขวานที่กูเก็บจาก
นี้อะ แต่มันจะไกลหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
กลับไปนอนให้มันเช้าก่อนกลับไปนอนมันเช้าก่อน
เอ อ ไปไปแล้วก็ได้ต่อไอ้เหี้ยเดี๋ยวปิดประตูก่อน
เอ้ยยังนอนไม่ได้ รอก่อน
ไป
ยังนอนไม่ได้
เอาไง อย่า save นะอย่ากด save นะเอาไว้อย่างงี้ก่อนเดี๋ยว save ตอนจบคลิป กลับบ้านแล้วกลับบ้าน
โอ
นี่นี่ถ้า
ไปแบบ
้
เราล้มละลายนี่จบ part แต่เพียงเท่านี้
ตาย
ไม
จบเกมนี้แหละ
่
พัก
ล้มละลายเอ้ยทำไมตอนเราออกจากบ้านแบบออกไปตัวฟูทำไมตอนกลับมาเหลือขวานอันเดียววะไอ้เหี้ย
เออ
<laughs> ขวานเหลือขวานเพิ่ง drop เลยนะ
ยืนรอเวลาที่เราจะ
โอ้
อืม
นอนได้เว้ย
โอ้มา
ไม่นะ
หรือเอ้ยกูว่าเราลุยเลยไหม
ไม่นะ
ลุยเลยเฮ้อะลุยเลย
ลุยเลยไหมเออลุย
โอเคไป
กลัวอะไรวะ
เลย
ไปเลยไป
ไม่มีอะไรจะ
จังหวะนี้
เลยไปไป
เสียอะไรเฮีย
เออ
วิ่งเรื่อย
เรื่อยๆไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ เสียของเสียของ
ไม่ได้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 เพื่อของ
จะร้องไห้
ๆเออ
เพื่อของทำได้ทุกอย่าง ถ้าไม่ได้ของไม่จบเกมไม่ออกเกมถ้าไม่ได้ของ
เศร้า ไม่เอาเกมครับผม ไม่นอน
<laughs> เออยันหวางไอ้เหี้ยยันหวาง
เย้ย part นี้จะมาทำการล้มละลายแบบนี้ไม่ได้เว้ยเหี้ย
ออกไอตอนตายตัดออกตอนตายตัดออก <laughs> ก็อ้างเด็กว่า
เออว่ะเหี้ยเฮ้ยตัดแค่เราตัดออกเขาก็ไม่รู้แล้วนี่หว่า
ในเน็ต เออ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ฉลาด
ไม่
เอ้ยกูเจอโจทย์ไอ้เหี้ยกูเจอโจทย์ช่วยกูทีเ
ไปมุดมุดมุดเลย
รีบมา
ออเออ
มุดเลยมุดเลย
รีบมากูมุดแล้วกูมุดแล้ว
เออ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 
จัด
รีบมาเลยจัดรีบวิ่งมาเลย
เออรอกูเออ เออ
จัดจุกจุกจัด
เออ
ไม่ช่วยไม่ช่วยช่วย
จุกจัด
โอ้ย
ไม่ได้เฮ้ยกูหิวจะตายหาแล้ว
เออ เออเฮ้ยพวกมึงเดินเร็วกันจังวะไอ้
ไม่ได้เอาแคคเกอร์มาด้วย
ไหวไหม
เหี้ย
ไม่ได้เอาแคคเกอร์ไม่ได้เอาอะไรมาเลยวะ
ไปกู
มามามา
ไม่ได้เอาอะไรมั่งเลย
มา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 
เพราะกูเก็บไปหมดแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูเข้าไปไอ้นี่ออกไปจากพี่
โอเคสวยโอเคโอเคโอเค
ไอ้นี่มีแคคเกอร์สักอันไหมกูไม่ได้เก็บที่อะไรมาเมื่อกี้
ไม่
กูมีแต่หินเนี่ยในตัวกูเก็บหินกลางทางเฮ้ยเสียงเชี่ยแล้ว
ไม่มีเลย ไปเลยไปเลย
กูจะหิวตายเนี่ยนี่ประเด็น
กูไม่มีอะไรเลยเว้ย
เฮ้ย เนี่ย
โอเค
ไม่มีอะไรให้เสียครับตอนนี้
ตอนนี้
กระเพาะกูแบบก้นละก้นเหี้ยๆเลยจะมองไม่เห็นสีขาวเลยนะ
ใช่เลยวะ
เออ
ไอ้ของกูก็ก้นเหมือนกัน
ไม่รู้
กูไม่ได้กินข้าวจากเครื่องบินมาด้วย
โอเค เครื่องบินกูกินข้าวหมดแล้วอะไม่มีอะไรให้กูเก็บแล้ว
เดี๋ยว ใช่แล้ว
เฮ้ยกูหิวตายมันจะกินตัวเองแล้วร่างกายกู เชี่ยแล้ว
เออ
เฮ้ย มึง
มันมีศพคนป่าที่เราฆ่าอยู่เราต้องรีบเดินไปเว้ย
เออแบบตอนที่มันจะหายไปวิ่ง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 ตั้งไหนว่ากูลืมไอ้นิกนำดิ
เออเร็ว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  ไม่เอามึงไอ้เหี้ยมาคำลำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
อืม อะไรวะ
ทางไหนวะ ตอนนี้กูลนไปหมดละ
นี่นี่
นี่ไงนี่ไงตรงลงนี่แหละ ป๊อป
เฮ้ย ตรงนี้มีขนมป๊อปเก็บเลย
เฮ้ยขนม
เออ
ขนม
โอ้
เฮ้ยขนมขนม
เอาเลยเอาเลยอ่ะ
โอ้ยาด้วยโอ
โอ้โอ้โอ้มัน respawn ว่ะโอ้รอดตายรอดตาย
้รอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วโอ้ โอ้อิ่มแล้ว
ของของ
โอ้มียาแต่ไม่มีขนมให้กู
ของ ของ ของกูก็เพาะยังไหวอยู่ยังไหวอยู่พวกมึงเอาเลย
ของกูก็เพราะกูหมดเกลี้ยงเลยยาเกลี้ยงเลย
เมื่อกี้กูก็เกี่ยงนะได้เติมแคคเกอร์เต็มแล้วกู
ตอนนี้กูเกลี้ยงกูยังเกลี้ยงอยู่
เติมดิ
เงากูแฮกเกอร์กูมันเก็บไม่ได้ มันเก็บไปแล้วเหรอของกูมันไม่มีแค่นี้เก็บ เดี๋ยวลงไปเลยทางไหนวะ
อันนี้
เออ
โอ้ยไม่ได้ละเจอหน้ามันต้องใส่ให้ยับอะบอกตรง
งานนี้รับไม่ได้ ต้องอย่างนี้ต้องมีงานนี้ต้องมีคนตายไอ้
เออไม่กูก็มันอะวัดกันไปเลยอ่ะ
เออไม่กูก็มัน
ทำแบบนี้
ก็ตกตายละไปทางนั้นเลยไม่ต้องไปไม่ ทำไมมันแปลกๆวะ
มึงจะตะโกนเหี้ยอะไร
มันต้องใช้ที่ปีนเขา
ไม่นะทำไงต่อเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าต้อง
โดดแม่งเลย กูเคยโดดที่กูโดดลงไปแล้วกูไม่ตายอะ
กูว่าต้องมีวิธีเว้ย เออใช่
แต่สูงขนาดนี้กูกลัวไม่รอดนะมึง
รอดมึงดูดิ เห็นไหม
อ่ะป๊อป ลองเปล่า
มันแล้วข้างล่างมันเป็นยังไงวะกูขอรีวิวก่อน
อ่าป๊อปมึงโดดไปก่อนเลย
ก็ที่มึงโดดลงไปแล้วมึงรอดได้ไหมล่ะ
เออ
เออ
ถ้ามึงรอดกูก็รอดอ่ะไหน
มัน คือตอนนั้นกูฟุกไปโดนหินเว้ยหินไอ้ที่มันแบบ
ใครเปิด
ยังไงวะ ไหนวะเดี๋ยวหามุมก่อน
เออ
มากูไปแล้ว
เออเฮ้ยเออ
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายมึงกระโดดแล้วเอาหน้าติดอีกฝั่งหนึ่งมาเออเอาหน้าติดอีกฝั่งหนึ่งมา
โอเคกูตาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค กูโดดอีกฝั่งหนึ่งว่ะมา
กระโดดแล้วเอาหน้าติดอีกฝั่งหนึ่งมาแล้วก็ลงมาเลยเออตรงนี้แหละนิก
เออได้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 เออ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวกูรูดเดี๋ยวกูรูดเดี๋ยวกูรูดเชือกลงไปเราก่อน
เออได้ละ แต่เราต้องไปลูดเชือกฝั่งนั้นนะเว้ยใช่ไหมวะ
เชือกกันเลย
กระโดดข้ามได้ไหม
เอ๊ะฝั่งฝั่งเออฝั่งนู้น
กระโดดข้ามได้ดิ
ได้ได้อยู่ได้อยู่
โดดข้ามเอ๊ะเดี๋ยวกูโดดเดี๋ยวกูเทส
อ่ะลองดูดิ
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยได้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 ตามกูมาตามกูมา
เห็นไหมได้
อ่ะ จัดป๊อปไป
เฮ้ย
ไอ้ป๊อป
อุ้ยเกือบเกือบ
ตัวเรากระโดดไกล
รอดไหม
เกือบเกือบ <laughs> ดีนะกดกระโดดหลายๆทีเมื่อกี้โอเค
โอเค
ดีนะ skill play เราสูงว่ะไอ้เหี้ยถึงไม่มีของเหอะ
โชคดี มานากูยังพอมีแต่มานากูจะหมดแล้ว เฮ้ยมานาจะหมดแล้ว
เออ
ไม่ใช่แค่มานาสัตว์หลอดอาหารกูด้วย
แม่งรันทดจัดเลยไอ้พวกเหี้ยรันทดใช้เว้ย
แม่งเอ้ ย
ต้องชดใช้ด้วยชีวิต
เออ
แต่แล้ว
ทำพวกกูอนาถถึงขนาดนี้นี่
นะ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
แม่งเอ้ย
โอ้ยมานาก็หมดไอ้สัตว์นำไปเลย
พวกมึงต้องชดใช้พวกกูมาแล้ว
สุดใช้ประมาณแบบ8-9โชว์โคตรเอ้ยทางนี้ทางนี้
<laughs> กูจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหัวโล้นขาวๆเนี่ยเทาๆเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม เออ ปัก <laughs> ไอหัวโลนหัวขาวอะอย่างงี้ไง
เออกูเจอหน้ากูไล่ซัดเลยไอ้เหี้ย
เออนอกเกมด้วยในเกมด้วย
<laughs> นอกเกมในเกมด้วยมันไส้
อืม
ใคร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 หัวโล้นนะเสร็จ
จัดเลยสัตว์ เสร็จกู
<laughs> ใครหัวโล้นหัวขาวอะ
อย่าให้เห็นเด็ดขาดเลยใครหัวโล้นอะ
หัวโล้นโล้น
ตัวไม่ขาวหัวโล้นกูก็จัดแม่งเลยไง
เออเจอใน GTA เออเจอใน GTA ไงไอ้พวกสร้างตัวใหม่ทางโน้นเออ
ทางนี้ทางนี้
หัวโล้นผิดกฎกูเว้ย
เออหัวโล้นนี่ต้องชดใช้
เออ ได้เลย
เออ ในวัดเต็มเลยหัวโล้นนะ
เฮ้ย
<laughs>
ไอ้ห่านี่
ไม่นะ
ของพวกกูมันไม่ขนาดนั้นนะ
ฮะเฮ้ยกูเจอกูเจอนี่แล้วกูเจอศพกูแล้ว เฮ้ยแต่มันยังอยู่นะรีบเก็บของเลยว่ากูไปแล้วไอ้เหี้ย
ช่างแม่งดีไอสัตว์เอ้ย
ในกูหาไงแดกกันในตัวกูเป็นไงแดกมั้งไหมวะ
ก็มาดิ มึงเจอพวกกูล้างจิตชั่วโคตรแน่ไอ้เหี้ยบอกตรง
<laughs> เดี๋ยวกูคราฟของก่อนนะมึง
เลื่อย
มา
นี่ไงเชนซอล
เชนซอั
ม น
เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ใครใครบังลูกไฟกูวะเมื่อกี้
ไอ้นิกไม่ใช่ไอ้นิกไอ้ป๊อปแน่นอนไอ้ป๊อปมันกำลังแค้นอยู่
ไอ้ป๊อปแม่ ง
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตาย
กู
เดี๋ยวหนึ่งไปหนึ่ง
มึงวิ่งตัดหน้ากูเพิ่มเลยสัส
กู เฮ้ยฆ่ามันเอาเนื้อมันมากูหิว อือ
นี่อัดยา
เออโอ้ โอ้ยโอ้ยหน้ากูเทาอย่างแล้วหน้ากูเทากูจะตายอย่างแล้วกูจะตายอย่างแล้วอะไรอยู่วะกูจะตายบ่อยจัง
อัดยา อัดน้ำด้วยเหี้ยมาดิกูอัดเต็มที่อะมา
เฮ้ย มึงฆ่ามันมึงตัดแขนตัดขามันให้กูนะเดี๋ยวกูเอาไปเผา
ใช้ระเบิดกูจะเล่นระเบิดแบบตุ้มตามตุ้มตามเลยมาถอยไป
เอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวกูไปรออยู่ตรง
เดี๋ยวพี่ไดเอง
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยว
ตาย
พี่ได้
กูไก่นิกเล่นเองมา
ตายโอ้ยยัง
เดี๋ยวกูไปรอตรงเต็นท์นะกูจะย่างไอ้แดกซะหน่อย
นิกถอยนิก
ตายแล้วตายแล้วเอ้ยเอ้ยตายแล้วป๊อป
อ้าวมันตายแล้ว <laughs> เชี่ยแล้วตายแล้วเนี่ยมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ใจเย็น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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วเต็นท์อยู่ไหนวะทำไมเต็นท์มันอยู่ไกลจังวะ
กูจุดไฟรอเลยไอ้เหี้ยขอให้มันเจออีกดิ
นี่นี่นี่มา
ไหนวะมันต้อง
เมื่อ
เอ้
มีอีกดิ
กี้
ยกูอยู่
จำได้ว่ามีบอทนะ
เออไหนบอสวะ
มันคงไปอะมั้ง
อยู่ไหน มึงอยู่ไหนวะ กูวิ่งไล่ละไอ้เหี้ยใส่วะนี่ เสียง
นี่มึงกลับมาที่เต็นท์ตอนนี้กูอยู่ที่เต็นท์นะเต็นท์ที่กูกับไอ้ป๊อป
เฮ้ย
โอเค
เตะอะ
เชี่ยลูกนี่เผาทิ้งให้หมดเลยสัตว์3ตัวเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
อืมแค้นแค้น
แค้นดิ ไม่เหลือ
ต้องมีคนตายงานนี้
เอ้ยนี่ไงบอสป๊อประวังหลัง
มันต้องตายเจ็ดชั่วโคตรอะ ไหนวะ หลังกูเลยบ้านะ
บ้านะบ้ากันนะ
เอ้ยถอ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 ย
นี่ไงสัตว์เอาไฟไปแดกไอ้เหี้ยเอาไฟไปแดก
ระเบิดทำงานระเบิดทำงาน เฮ้ยบอสสองตัว
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปช่วย เดี๋ยวกูขอกินก่อนแล้วนึง
ไฟกู มาดิ
บอสสองตัวแม่ง
ก็มาดิ
เฮ้ยมาตอนนี้อาหารเลือดกูเต็มแล้วกูกำลังไปช่วย
นิก
ด้วยน้ำไม้สุดโปรดถึงจะไม่โปรดเท่าธนูก็เถอะ รีโหลดเลย
อ่ะ เหี้ยหมดแล้ววะไฟกูหมดละ
งานนี้งานนี้ต้องมีคนตาย
คง ต้องใช้นี่ไง explosion อ้าวตัวลูก
เอ้ยกูเอ้ยจุกหน่อยจุกหน่อยจุกหน่อย
อ้าวเชี่ยแล้วแป๊บนึงกูยิงลูกก่อน
เนาะไม่นะมึงอย่าไปเกิดนู่นนะ
กูขอยิงลูกก่อน
เอ้ยรีบรีบรีบชุบ ก่อน
เฮ้ยมา
เชี่ยละ
รีบก่อนที่จะได้ไปเกิดข้างบนเว้ย
กูมาแล้ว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 
มืดจัดเลยไอ้เหี้ยจัดช่วยกูดิ
มึงอยู่ไหนวะทำไมมึงอยู่ไกลจังวะเออแป๊บนึงกูกำลังไปหานี่เดี๋ยวกูไปช่วยเป็นนิกให้เฮ้ยตัวเด็กตัวเด็กตัวเด็กเดี๋ยวกูยิงเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมันวิ่งมันวิ่ง
โอ้ยมันมีข้างหลังกูด้วย
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยตัวใหญ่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 มากตัวใหญ่มากกูสู้ไม่ไหวนะตัวใหญ่ เกาะกูไม่มี
เชี่ยเอ้ยมา
ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปเอาล่อล่อมันดิล่อมันตัวใหญ่
กูเสี่ยงกับไอ้นิกเลยนะกูชุบกูดื้อซุบชุบไอ้นิกแม่งเลยนะ
เออเออเออมึงชุบมึงชุบไปมึงชุบไปเดี๋ยวกูล่อตัวใหญ่ให้มา
ถอย โอเค กูวิ่งถอย เอ้ย
มึ
ไอ้เชี่ยมัน
แหลกแหลกแหลก
งเจอสเต็ป
เออกูก็แหลก
นี่สเต็ปกิน สเต็ปกิน
เอ้ยมึงไปไหนกันวะพวกมึงเนี่ย
เอ้ยชิบหายชิบหายมันมามันมาทางกูมาทางกู
เราด้วยเราด้วย
นี่เขาเรียกว่า
มาทางกูมาทางกูมาทางกู
ตั้งหลักเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตั้งหลักทรงเนี้ยเขาเรียกว่าตั้งหลัก
อ๋อตั้งหลักตั้งหลักโอเคโอเค
ตั้งหลักเฉยๆไป ไอ้พวกเนี้ย
มันไอ้พวกนี้แม่ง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 วิ่งไปวิ่งมามามา
นี่ไงไอ้สัตว์
เออ
เอามันวิ่งไปวิ่งมาทำเหี้ยมีสู้อะเอ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันเงาก่อนตรงนี้
หน้ามืดเลยว่ะ
เออ
ตอนตรงกูมีประเด็น
ทรงนี้เขาเรียกว่าทรงตั้งหลักไอ้สัตว์
ไอ้ป๊อปมึงมาช่วยกูทีมันพุ่งมาหากู
เออทรงตั้งหลักไอ้เหี้ย
ไอ้ชิ้นนี้มันกระโดดเนี่ยมันพุ่งไปพุ่งมา
หน้าหี
ตาย
นี่อ่ะทรงตั้งหลัก
แม่งเอ้ย
ส่งเซิร์ก ลง
โอ้ รันทดจัดเลยธนูกู
อืม
อันนี้แค่ธนูนะ
ถ้าได้มาแล้วไม่แรงนะธนูนะกูสาบแช่ง
ไปดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs>
ธนูธนู
แป๊บนึงป๊อป
ถ้าธนูไม่แรงนะ
ธนูมันแรงธนูมันดีเว้ยธนูมันดีธนูมันดี
ไอ้สัตว์
เอาประหยัดก๊อปก่อนไม่อยาก
เทเลย
ถูกวะ
พร้อมออกยัง
เออ
เดี๋ยวรอไอ้เหี้ยนี้ไหม้เสร็จก่อนดิ
เดี๋ยว
อยากได้กระดูก
ทำ
ไป
อุปกรณ์ให้พร้อมก่อนครับ เอ้ยทำไมลูกมันเยอะแปลกๆวะ
โอ้ยมันใหม่แล้ว
มันมีตัวแม่มันอ่ะไอตัวใหญ่มันยังไม่ตายไง
แม่งคลอดลูกออกมาเรื่อยๆเลย
มันเสกลูกได้ ไอตัวใหญ่มันเสกลูกได้ไง
เหี้ยแม่ง
มันต้องฆ่าตัวใหญ่อะ
เนี่ย
ไอตัวบอสอะ
ใครพ่อพันธุ์มันวะไอ้สัตว์ มาไอ้เหี้ยไหนใครมันห้าววะ
เฮ้ยตัวใหญ่โอเค
ถอยถอย
โอ้โห สุดยอด
ตายไหมไม่ตายเดี๋ยวกูได้เอง
ไม่ตายไม่ตาย
เดี๋ยวกูได้เอง เอามันอยู่ไหนวะ
แม่งกระโดดได้
ยังโคตรเฟี้ยวเลย
พยายามประหยัด stamina นะกะไก่ตัวเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยบอสสองตัว
กูทักละ
เจ็บเจ็บบอสสองตัว
ไอ้เหี้ยมึงพูดช้าไป จัดต้องจัดเงาป๊อปมึงกับกูหน้าไม้
เออเอามาดิ
เลือด เลือดตกพากๆเลยว่ะ
เออนี่
กระโดด
ปักแม่งเลยหน้าไม้เนี่ยไอ้สัตว์ ได้ฝึกใช้หน้าไม้พอดีเลย
หน้าไม้
เอ้ยแม่งเด้งเด้งมาหากูทำไมวะเนี่ย
กูว่ากูใช้ไอ้นี่ดีกว่าน่าจะเฟี้ยวกว่า
อืม
มา
อืม
เอ้ยตายตายตัวนี้ตายตัวนี้ตาย
อืม
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
สวย ไหนไหนไอตัวที่มันอึดๆอะแล้วไอป๊อปทำไมมัน
กูโดนไฟเมื่อกี้
ไหนวะ
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ข้างหน้ากูเลย เดี๋ยวพี่ได้เอง
เออล่วงอีกแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวกูฆ่ามันก่อนไอ้ป๊อปชุบ
เคเคเค
เดี๋ยวกูได้มันให้
ฆ่าก่อนเดินเลยฆ่าก่อนเดินเลย
มันอยู่ไหนวะมืดมืดมองไม่เห็น
เดี๋ยวกูช่วยฆ่าก่อนงั้น นี่ไงนี่ไง
เอ้ยเชี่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 ยมันพุ่งเชี่ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วโอเค
ยิงแล้วยิงแล้วตายแล้วตายแล้ว
เคเค
สวย
ไหนวะ
นั่นแหละ
ไหนวะ
ชุกเลย
นี่ไปเก็บกะโหลกเฉย โอเคเรียบร้อย
สวยงาม
ไอ้พวกนี้
ไปใช้ ไฟแค่นี้กูก็เอาละ
ทางนี้ไปไหนวะ ไอ้นิกนำดิไปทางไหนวะกูไม่รู้ทางมา
ฮะ เออ
เคเคเป็นไง
มั่ว
นำสิ ท่านเซนเซ
กินอาหารยังเป็นไง
เป็นตี
รอเซนเซก่อนเป็นไง มาตอนนี้ครับนักเรียน ตอนนี้นะ
ครบครบครบ
เอ้ยเรากลับทางเดิมหรือเปล่านี่
ไปทางเดิมป่ะเนี่ยทางเดิมเลยทางเนี้ย
เฮียอาจารย์ เออทางเดิมอันนี้ทางเดิมอันนี้ทางเดิม
เนี่ยที่เราฆ่าไว้ตรงเนี้ยศพยัง
นี่
เอออันนี้ทางเดิม
อยู่เลย
ใช่
เป็นทางเออ
ทางนี้ทางเดิมเราก็ต้องไปทางนี้
เซน เซนเซน เซนเซเมาไอ้เหี้ย
ไหนเซนเซนนำดิ
เซนเซเมา
เราต้องไปทางนี้นักเรียน
<laughs> ทำไมต้องทำเสียงคนแก่วะเหี้ย
เสียงเหมือนคนเมา
นี่นักเรียนใส่สกูบ้า ดำน้ำไปเลยนี่
อ่ะดำน้ำนี่ โอ้เฮ้ยกูลงปุ๊บแม่งดะใส่ให้กูอัตโนมัติเลยว่ะ
นี่ใช่ไหม ใช่แล้ว
กูจะไม่เจอฉลามในถ้ำใช่ไหม
ไม่มีนักเรียน
ถ้ามีในเหี้ยเอ้ย
ลง
สักพักกู
ตามมา
จะฉลามมาขอเกมเลย
นักเรียนรีบเงยหน้านะ
เฮ้ย
เงยหน้าขึ้นไปเงยหน้าตามเซนเซมาเลย
นี่กูอยู่ในถ้ำหรืออยู่ในมหาสมุทรวะ
เออกูไม่รู้เหมือนกัน
แล้วทำไมตัวกูว่ายน้ำช้าจังวะไอ้สัส
อ๋อมึงได้กดชิปไหมล่ะ
มานาหมด
เมื่อกี้มานาก็มีนะ กดนะเว้ย
มานา เฮ้ยถึงแล้ว เดิน
ถึงนายจะมานานแต่เราไปนานนะ
โอเคเลย
เฮ้ย อะไรวะ
นี่ธน
เฮ้ย เฮ้ยูเจอธนูแล้ว
เฮ้ยชนู
อ้าวสวยไม่เห็นมีปืน
อยากเห็นด้วย
ออกทางเดิมเป็นนักเรียน
เชี่ยโคตรไกลเลย
อ่าไกลจัดอะ
เฮ้ย flare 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 flare
นะ เดี๋ยว
อืมอืมอืมอือซ่าอือซ่า
ตอนนี้ ตอนนี้พวกเราก็กลายเป็น carry เต็มตัวแล้ว
หนาวหนาว
ไหนวะไหนธนูวะ
ไม่รู้
นี่นี่อยู่บนนี้
ตอนนี้หนาวตอนนี้หนาว
ฮะไหน
อยู่บนกล่องอ่ะเอ้ยตรงนี้ save ได้นะก็ save ออกเก็บตรงนี้ก็ได้ไหม
บนกล่องเหรอ แล้วกูเก็บยังอ่ะ
มึงดูกดในกระเป๋าอ่ะมันอยู่ตรงกระเป๋าอ่ะ
อ๋อเฮ้ยนี่ไง Modern Bowl
ไม่เรา save ตัวนี้เอาก่อนไหมแล้วค่อยกลับพรุ่งนี้
สุดยอด เออ save นี้ก็ได้นะ
เอาไหมล่ะ เนาะ
ไปพักดีกว่าไอ้
อ่ะเออ save ตรงนี้
นอนนอนขอนอนสักหน่อย
เนี่ยขอนอนก่อน
นอน
นอนแล้วก็ save
save ไปกูกลัวก็ออกเกมเลย
ใครยังไม่นอนวะ
ปึ๊บ นี่ไง
ใครวะ
กูเนี่ยแหละ <laughs> กำลัง save อยู่
โอเค
ไป
ไป save
อันนี้ก็พออย่างนี้แล้วเว้ย
เออ
ครับผม
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง
แล้วพรุ่งนี้ค่อยมา
แบบ part นี้เป็น
ไปต่อ
part ที่น่าจะอิ่มที่สุดแล้วเห็นเราตายด้วยเหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัสเอ้ย
อืม
เฮ้ยตัดออกตัดออกตัดออก
ลำบากจัดเอ้ยโอเคโอเคไม่มีใครรู้หรอกเว้ย
ตัดออกไอตอนตายตัดออกเออ
โอเคโอเค
มันมีหลักฐานไง
ไว้เจอกัน